เพลงหยังนะ
นกเขาตู่
นกเขาตู้นกเขาตู้
เอาเอาที่
อ่ะ
นกเขาตู้ภาคคู่ก็ยังขันกาโตดำภาคหังยังหำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเด้าจากคอนเจ้าบินจรบ่คืนหลัง
จอนฟอนตู้บูน้ำหมอกก็ยังหายแห้งง่อยไม่ทากินอยู่เทิงโกนลิงแม่ไข่หอยไม่อยู่โอนต้นอยู่ข้างโพนบักมี
อยู่ข้าง
ดีดีจ้ะ มาต่อบ่ เอากินกล้วยอีกบ่
โอ้คือแสบแต่ว่า
กินน้ำเด็ดทีละ
เอาพลหน่วยเอา พลหน่วย
เอาละเอาละ เอามากิน
พลหน่วยเอา